สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคน มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สัญญาณของ คลิปนี้ เป็นยังไงมาดูกัน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้น Justice Queen of Cups Page of Pentacles ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏในความสัมพันธ์ อะไรที่ใช่จะปรากฏความจริงให้คุณได้รู้ เชื่อใน intuition ของคุณ คุณจะเจอหัวใจของใครบางคนที่ตรงกันกับคุณ เหมือนกับว่าสัญญาณในตัวตนของคุณ คุณรับรู้รู้สึกถึงพลังงานความรักและพลังงานความดี คุณอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขในตัวเองมากๆในตอนนี้เวลานี้ คุณมีพลังงานที่เหมือนกับว่าน่ารัก มาก คุณเหมือนคุณน่ารักมาก คุณมีเสน่ห์มาก คุณคู่ควรที่จะได้ความรักที่ใช่ของตัวคุณเอง ได้พบเจอความรักที่หัวใจตามหา ที่คุณรู้สึก ที่คุณรอคอย คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คุณจะได้เจอคู่ชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอ The One ของคุณ คุณจะได้เจอหัวใจที่ตรงกันกับคุณ คุณจะได้เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกมาก และทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ คือ อยากจะบอกว่า ว้าว Ace of Pentacles The Hangman เชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณกำลังได้เจอใครที่เขาปฏิบัติกับคุณ take care คุณ แบบ ตรงไปตรงมา แบบหัวใจแบบทะลุเข้าไปในหัวใจของคุณเลยนะคะ ทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณเลย เพราะว่าคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ มี connection เดียวกัน เป็นคนที่แข็งแกร่งเหมือนกัน เป็นคนที่มีจิตใจที่จงรักภักดีแล้วก็รักคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่สามารถ support ดูแลคุณได้ offer คุณได้ คุณกำลังได้รับ เซอร์ไพรส์ของขวัญจากคนรักคู่รัก คุณกำลังได้เจอคู่รักที่แสนดีและดูดีมีเสน่ห์ คุณกำลังเจอใครบางคนที่เขารอคุณได้ เขาซื่อสัตย์ เขาเคารพ เขารัก เขาเคารพคุณ หัวใจเขามีความเคารพและภักดีต่อคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่เขา คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาคือ Queen of Cups ราชินีถ้วย ที่เป็นคนที่แสนดีดูดีมีเสน่ห์อบอุ่น แล้วก็จิตใจดีน่ารัก คุณน่ารักอ่ะ จะมีใครมาตกหลุมรักคุณเพราะความน่ารัก เพราะความมีเสน่ห์ของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็น The Hangman ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำแข็งแกร่ง นะคะ ปกป้อง สัญชาตญาณ ปกป้อง ดูแล ปกป้องทั้งจิตใจ ปกป้องทั้งกาย ปกป้องทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนกับว่า คือเป็นหนึ่งเหรียญที่พิเศษมาก คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตและเบ่งบานในทุกๆวันและทุกๆครั้งที่คุณเป็นตัวของตัวเอง และเขาจะมองคุณอย่างมีความสุข เขาจะรู้สึกว่ามีความสุขและแฮปปี้กับคุณมากๆเลย สวยงามมากๆ เหมือนคุณจะได้เจอใครที่เขา รอคอย เขาแสดงความรู้สึกกับคุณแบบที่ คุณไม่เคยได้สัมผัส เขารอคอยที่จะได้ ให้บางอย่างกับคุณที่มีคุณค่ากับคุณ พิเศษกับคุณ เซอร์ไพรส์คุณ The Hermit คุณกำลังได้เจอใครที่เขาและคุณต่างพากันไปสู่ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นของความรักที่ลึกซึ้งมาก ลึกซึ้ง แบบที่ ไม่ได้พยายาม ไม่ได้ฝืน คือมันใช่ มันใช่ มันมีเสน่ห์ มันคลิก มัน connect มันรู้สึก รู้ว่าจะต้อง รู้ว่าใจคนทั้งสองคนน่ะตรงกัน รู้ว่าเราเหมือนกัน รู้ว่าเราเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือแบบนั้นที่รู้สึก เพราะว่าเป็น Divine Masculine เกิดขึ้น King of Pentacles เกิดขึ้น ความเป็นธรรมชาติของคุณ inner ในตัวตนของคุณ สะท้อนถึงพลังความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมั่นใจในความเป็นตัวตนของคุณ มั่นใจในเสน่ห์ที่คุณมีนะคะ เหมือนสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องกำลังนำพาให้คุณได้ตัดสินใจหรือเลือกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีกว่าในความรัก ใครที่รู้สึกว่าทำให้คุณต้องเสียใจหรือเจ็บปวด สิ่งนั้นจะเหมือนกับค่อยๆหายไปหรืออยู่ที่คุณตัด ว้าว King of Pentacles อยู่ที่คุณตัดสินใจ โอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเดินทางมาแล้ว The Magician นะคะ สวยงามมากเลยทุกคน King of Pentacles เกิดขึ้นจริงๆด้วย ไม่ธรรมดา บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ เพื่อคุณ เฉพาะคุณ ไม่ว่าคุณจะมาดูในช่วง timing จังหวะไหนของชีวิต คุณกำลังได้เจอ King of Pentacles King of ว้าว King of อะไรดี ความมั่งคั่งนะคะ King of คนที่หัวใจจงรักภักดีอย่างที่บอกหัวใจที่มีให้กับคุณ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครบางคนที่แสนดี อบอุ่นนะคะ อยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วมีความสุข ต้องอยู่ใกล้นะ ต้องสัมผัสนะ สัมผัสดวงตา สัมผัส การโอบกอด เพราะ King of Pentacles คือคนที่มีเหตุและผลและก็ความจริงของชีวิตเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นเขาจะมองความจริง เขาจะใช้เวลา เขาจะมีการวางแผน เขาจะรู้ว่าทุกอย่างมันจะต้องออกมาแบบ เขาชอบความเป็นธรรมชาติ เขาชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติจริงๆ เขาไม่ชอบเร่งรีบ เขาไม่ชอบอะไรที่กดดัน เขาชอบอะไรที่เป็นอิสระ ความสุข free life อะไรแบบนี้ แล้วก็ชอบอะไรบางอย่างที่ เขาเป็นคนที่มี ทุกอย่างแล้ว หน้าที่การงาน การเงินทุกอย่างเติมเต็มตัวเองจริง หรือว่าเขาอาจจะมั่งคั่งร่ำรวย หรือถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง offer คุณได้ support คุณได้ และเป็นคู่ชีวิตด้วย เขาจะพาคุณ เขาจะมาออกเดทกับคุณ เขาจะพาคุณไปสู่บ้านหลังใหม่ ได้ยินคำว่า คือมันเป็นพลังงานคำว่าชีวิตคู่ คำว่าบ้าน เห็นไหมคะ ด้านหลังคำว่าบ้าน คำว่าออกเดท คำว่าการได้สละโสด การแต่งงาน คำว่า จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามันมีเพลงเพลงหนึ่งที่เข้ามา มันสื่อในเรื่องของพลังงานคลิปนี้อะค่ะ เพลงของใครไม่รู้นะคะ จำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันร้องว่า Let me go home อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนลองไปหาฟังนะ อือฮึประมาณนี้ค่ะ I wanna go home let me go home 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 อะไรแบบนี้ค่ะ เพลงเก่าแล้วล่ะนะคะ ประมาณนี้ จำเนื้อร้องได้แค่นี้นะคะทุกคน แต่ว่าเพลงนี้เหมือนกับว่าเคยฟังอยู่นะคะ เพลงนี้มันขึ้นมาลอยมาตรงนี้เลยอะแล้วก็ด้านหลังมีบ้านด้วย แล้วเขาเป็น King of Pentacles ด้วย เขาอาจจะมาหาคุณอะช้า เขาอาจจะเข้ามาหาในชีวิตคุณช้า แต่ว่าเขามาด้วยความมั่นคง มาด้วยการ offer มาด้วยความรักที่รักคุณรักเดียวใจเดียวจริงๆ หนักแน่นมั่นคงมาก แล้วเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์พรแสวงในตัวเองมากๆ เขาเป็น The Magician เขาสามารถทำอะไรให้เกิดขึ้นได้อะ แล้วเขามี energy ของความเป็นชายของความเป็นเด็ก คือเขาไม่ยอมแพ้ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังมาก คนของคุณ คุณนึกถึงเขา คุณคิดถึงเขา คุณอธิษฐานถึงเขา คุณรอคอยคู่รักคนรักของคุณ เขามาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ เขาเป็นอัศวินเหรียญด้วย เขาเป็นนักวางแผน เขาเป็นนักเดินทาง เขาเป็นนักธุรกิจ เขาเป็นนักคิด นักอ่าน หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีอิสรภาพในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ friendly ในวินเทจนะคะ เป็นคนที่มีรสนิยมดี อาจจะเป็นแนววินเทจ ใส่หมวกแบบนี้ แต่งตัวแฟชั่นยุโรปแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดู ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ดูแนวแบบดูลุคตามสไตล์บุคลิกเขาเลย เขาอาจจะไม่ได้ สมัยใหม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์อบอุ่น ยังเท่อยู่นะ ยังหล่ออยู่นะ อะไรแบบนี้นะคะ สวยงามจังเลยค่ะทุกคน ว้าว King of Pentacles บางท่านในที่นี้เหมือนใครบางคนรอคอยการ action ความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่ามั่นหมายขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่ามาเจอกันแบบนี้ แต่เชื่อในพลังความรักที่ดีนะคะ ใครที่ไม่ดีเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่าง พลังงานภายในของคุณจะทำให้คุณถูกปลดปล่อยนะคะ เชื่อในพลังงานที่ดี ความรักที่ดี และ trust ใน process ของความสัมพันธ์ ขอคำตอบสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกๆคน ขอคำตอบค่ะ ว้าว หนึ่งไม้เท้านะคะ Opportunity ค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองได้สัมผัสความรักครั้งใหม่ 8 ถ้วยขึ้น 2 ใบ คุณมีไกด์จาก Angel ค่ะ นางฟ้ากำลังบอกคุณว่า ทุกคน Six of Cups เกิดขึ้น The World เกิดขึ้น นี่คือสัญญาณของคุณ ใครบางคนกำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ Six of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนคุณกำลังได้ เหมือนคุณหันไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วคุณอธิษฐาน แล้วคุณขอ เหมือนใครนางฟ้ากำลังเหมือนผลักให้คุณได้มองหาความรักครั้งใหม่ ให้มองหาคู่รักคู่แท้ของคุณที่เขาเป็น energy ของคนไกล คนต่างจากคุณ และเหมือนกับว่าให้คุณเชื่อในพลังงานของคุณในสิ่งที่เป็นความรักของความผูกพัน นี่คือ memory อะไรบางอย่างนะคะ ความทรงจำอะไรเก่าๆจะกลับมาของความรัก The World การกำเนิดเกิดใหม่ของการเฉลิมฉลอง การกลับมาพบเจอกับใครบางคนที่คุณรู้จักและคุ้นเคยอยู่แล้ว หนึ่งท่านในนี้คุณเจอแล้วล่ะนะคะ แต่หลายๆท่านคุณจะได้เจอใครบางคนที่หวนกลับมาหาคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ The World ค่ะ สิ่งใหม่ๆของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณถูกรัก คุณถูกดึงดูดด้วยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้ามา ด้วยความทรงจำในจิตวิญญาณของคุณลึกๆจริงๆ สวยงามมาก สวยงามมากที่สุดเลย นี่คือเปิดโอกาสเปิดทางให้คุณได้พบเจอกับเขา นางฟ้าไกด์ให้คุณอยู่ นางฟ้าไกด์ให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ให้คุณเปิดทาง ให้คุณก้าวไปอย่างช้าๆ เพื่อตามหาหัวใจของคุณ แต่ไม่วิ่งตามหา ไม่พยายาม ไม่ฝืน เป็นตัวของตัวเอง ความทรงจำบางอย่างของคุณที่คุณรู้สึกอะไรบางสิ่งจะค่อยๆกลับมา ว่าคุณจำเขาได้ คุณรู้สึกอบอุ่น คุณจะได้กลับบ้าน คุณจะได้โยกย้ายที่อยู่ คุณจะ The World อะค่ะ มันคือการเฉลิมฉลอง การพบเจอกัน การได้พบเจอความรักที่สมบูรณ์แบบ หรือการได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง การพัฒนาความสัมพันธ์แต่งงาน หรือการได้ขยับสถานะ หรือว่าการแบบบางอย่างเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก บางท่านอาจจะได้เจอใครที่เป็นคนบนโลกออนไลน์ แอปพลิเคชันหาคู่ หรือว่าใครคนที่คุณรู้จักสมัยเด็กๆเก่าๆอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือใครบางคนที่คุณได้เดินทาง ได้โยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น The Emperor เกิดขึ้นค่ะทุกคน Five of Cups แล้วก็ The Emperor จริงๆด้วย ที่พูดไปว่า The Emperor แล้วก็ Family Ten of Cups เกิดขึ้น Five of Cups หนึ่งท่านในนี้มีใครบางคนที่เหมือนกับว่าผิดหวังเสียใจ forgiveness นะคะ ใครบางคนต้องการพูดคำว่าเสียใจกับคุณ ขอโทษคุณอะไรแบบนี้ ด้วยบางท่านในที่นี้ แล้วเหมือนกับว่า หรือคือมันเป็นเหมือนกับว่าบางท่านในที่นี้ค่ะ ก่อนอันนี้มันอาจจะมีดราม่าอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ เหมือนจะได้หวนกลับมาที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กัน เพราะว่ามีไกด์จากนางฟ้าที่เหมือนกับว่าบางอย่างมันยังไม่ได้จบนะคะ มันเหมือนว่าต้องคุยต้องสื่อสารต้องแบบให้ต้องแบบขอโทษให้อภัยกันแบบนี้ แล้วเดินหน้าต่อแบบนี้ แต่ทีนี้เหมือนกับว่าหลายๆท่านในที่นี้ความเสียใจของคุณในอดีตที่ผ่านมา คุณเคยเสียใจ คุณเคยเจ็บปวด คุณเคยโดนทำร้าย นางฟ้าปกป้องคุณ เทคแคร์คุณ เพราะว่าอยากให้คุณเปิดทางและเปิดหัวใจนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยได้รับเลย คุณอาจจะสูญเสียทั้งเงินทั้งหลายๆสิ่งหลายอย่างกับความรัก แต่คนคนนี้ทุกคน The Emperor คนคนนี้เป็นครอบครัวของคุณ หมายเลข 444 ความมั่นคงนะคะ คนคนนี้เป็นผู้นำ อย่างที่บอกว่า King of Pentacles เกิดขึ้น The Emperor เกิดขึ้น มีความเป็นผู้นำ ดูดีมีเสน่ห์ และเป็นคนที่ปกป้องดูแลเทคแคร์คุณได้ เป็นครอบครัวของคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาคนนี้เป็น Divine Masculine มีความเป็นผู้นำ ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ แล้วเกิดมาเพื่อปกป้อง เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เกิดมาเพื่อเป็นจักรพรรดิจริงๆ แล้วก็ ว้าว คุณกำลังเจอใครบางคนที่เข้ามาปกป้องคุณ และพาคุณไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของความรักกำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่ได้เจอใครเล่นๆเลย คุณเจอใครที่เขาจริงจังและซีเรียส ในความสัมพันธ์มากๆเลย อาจจะดูดุดุตรงๆนะคะ ดู มีเสน่ห์ ดูนิ่งๆ ดู control แต่ว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร เพราะว่าคุณกำลังเจอ คนที่เป็นจักรพรรดิที่เขารู้ว่าเขาเรียบเรียงลำดับความสำคัญชีวิตที่ดีมาก เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะปกป้องบริวารหรือว่าดูแลบริวารได้หรือว่าธุรกิจเขาได้อะไรแบบนี้นะ คือเขาสามารถจัดการได้ โลกอยู่ในมือเขา <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ดูดีมีอำนาจ อะไรแบบนี้ ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เชื่อเลยนะคะ เซอร์ไพรส์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์ฉลาด แล้วก็มี ฉลาดเฉลียวอะเขาอาจจะมี trick ในการลองใจดูใจคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ